คุณผู้ชมครับห้องข่าว Newtv18 วันนี้นะครับต้องพูดถึงเรื่องใกล้ตัวครับอย่างเรื่องของที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นที่พักครับที่เราหลับที่เรานอนที่เราทานอาหารใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งครับมันอาจจะถล่มหรือว่าอาจจะทรุดตัวลงมาก็ได้ เพราะว่าอย่างเมื่อเดือนที่แล้วนะครับจำกันได้ไหมครับที่สมุทรสาครหอพักป้าเอี่ยมนะฮะทรุดตัวลงมาเทไปด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยเป็นบ่อน้ำบ่อกุ้งนะครับล่าสุดก็มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยออกไปแล้ว แล้วก็เมื่อเช้าวันนี้นี่เองนะครับก็เกิดเหตุการณ์ครับเป็นคิ้วกันสาดนะฮะที่อยู่บริเวณระเบียงที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับย่านศรีนครินทร์ก็ทรุดตัวแล้วก็พังถล่มลงมาสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะคือไอ้ตรงรอยดำๆนะครับเดิมทีเนี่ยคือมันเป็นคิ้วกันสาดปูนครับคุณผู้ชมครับทั้งแถบเนี่ยยาวประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้ทรุดตัวลงมาจะเห็นได้ว่ามีทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะกระถางต้นมนต้นไม้นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันพังลงมาหมดเลยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดครับเวลาประมาณตีห้าครึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยสุขุมวิทนะครับก็รับแจ้งว่ามีอาคารทรุดตัวภายในซอยสุภาพงษ์หนึ่งถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานครก็เลยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่พักอาศัยความสูงเก้าชั้นครับจุดเกิดเหตุเป็นกันสาดเป็นกันสาดปูนนะฮะที่ยื่นออกมาความยาวประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรกับอีกห้าสิบเซนติเมตรกว้างเนี่ยหนึ่งเมตรโดยโครงสร้างของกันสาดนะครับหักพังลงมาปิดทางเข้าออกมันขวางประตูทางเข้าออกของคนที่อยู่ชั้นด้านล่างชั้นด้านล่างก็ลักษณะเหมือนเป็นห้องแถวพาณิชย์นะครับก็จะมีประตู สามารถเปิดเข้าไปถึงได้เลยครับมันก็ขวางประตูนั้นอยู่ประมาณหกห้องโชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตทั้งนี้นะครับความเสียหายก็ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างหลักของคอนโด ทางด้านนายพิเชษฐ์คำมาเครือครับเป็นหนึ่งในผู้พักอาศัยที่อยู่ในคอนโดที่เกิดเหตุเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะครับบอกว่าตนเองอยู่ห้องริมสุดของคอนโดแห่งนี้มานานกว่าสิบปีช่วงเช้าเนี่ยประมาณตีห้าครึ่งได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหักก็เลยรีบออกมาดูครับแต่ปรากฏว่าก็พบนะฮะว่ามีบางอย่างเนี่ยมันหล่นลงมาขวางประตูทางเข้าออกของห้องแต่ก็ยังพอมีช่องว่างให้สามารถแทรกตัวเนี่ยออกมาได้ตนเองก็เลยรีบคลานออกมานะครับเพราะว่ากลัวว่าอาคารจะทรุดลงมาอีกโดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยเคยมีรอยร้าวนะครับเกิดมาประมาณหนึ่งปีแล้วซึ่งก็ได้แจ้งนิติบุคคลของคอนโดเพื่อให้ทำการแก้ไขแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก่อนลองฟังเสียงผู้พักอาศัยดูครับ
ห้าครึ่งครับ ที่มันมันถล่มลงมานะ
อือฮึ
นอนอยู่ได้ยินเสียง
อือฮึ
แต่มันก็มีอาการมานานแล้ว มันร้าว
อืม
แจ้งทางนิติเข้าไปแล้วว่ามันร้าว
อืม มันเป็นที่ท่อส่งน้ำอะไรด้วยไหมคะ
ไม่น่าไม่น่าใช่
เหมือน
มันก็มีส่วนนะเพราะมันมันไม่มีตรงเหล็กที่แข็งแรงอะนะ
อืมอืมอืม
เพราะมัน เป็นมานานแล้วผมแจ้งเขาไปแล้ว
อืม อืม
มานานนี้ประมาณสักกี่เดือนกี่ปีแล้ว
โอ้เป็นปีแล้ว
อ๋อ
เห็นจุดร้าว จุดร้าวเลยครับร้าวเห็นเนี่ย จะๆเลย
อืม
ร้าว
แล้วอย่างอย่างอาคารนี้ครับเป็นอาคารที่มีการก่อสร้างมานานมากน้อยแค่ไหน
โอ้ประมาณ ยี่สิบกว่าปี
อืม
ยี่ห้าปีได้
คุณพี่ท่านนี้บอกว่าเคยเห็นรอยร้าวมาแล้วนะครับแล้วก็มีผู้พักอาศัยอีกคนนึงชื่อว่านางสาวอมรารอดภัยนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าตนเนี่ยอยู่กันสามคนกับครอบครัวนะครับมานานกว่า ยี่สิบ ปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งครับให้การตรงกันนะครับตนเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาเปิดประตูบ้านก็พบว่ามีน้ำเปียกชุ่มไหลลงบนเครื่องซักผ้าที่อยู่หน้าบ้านตอนแรกนะครับก็ตั้งใจว่าจะล้างจานชามก่อนฮะจึงเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ล้างจากนั้นเนี่ยก็เลยนำขยะออกไปทิ้งข้างนอกไม่นานก็พังลงมาคุณผู้ชมครับของคุณพี่อมราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจยืนล้างจานชามตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทับเขาได้นะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็เลยบอกว่าวิ่งกลับมาดูนะครับสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับส่วนลูกสองคนเนี่ยอยู่ในห้องก็บอกว่าได้ยินเสียงดังมากเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือออกมาซึ่งปลอดภัยดีทั้งคู่ทั้งนี้ครับมีสัญญาณเตือนก็คือว่ามีน้ำเนี่ยหยดลงมาเปียกชุ่มที่หน้าบ้านละซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เคยหยดลงมาแบบนี้มาก่อนนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุนะครับนายวรนายวรเศรษฐ์วิลาศศักดิ์ครับผอ.เขตประเวศพร้อมด้วยวิศวกรโยธาเดินทางมาตรวจที่จุดเกิดเหตุโดยระบุว่าเบื้องต้นนะครับคาดว่าเหตุนี้น่าจะเกิดจากกันศาสตร์ปูนนั้นนะครับมีอายุการใช้งานมานานก็จึงอย่าจึงอาจจะทำให้เศษดินเนี่ยมันไปอุดตันท่อระบายน้ำที่อยู่ที่บริเวณกันศาสตร์ด้วยก็เลยไปเพิ่มน้ำหนักครับให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นอีกทั้งกันศาสตร์เองเนี่ยก็อาจจะเกิดความชื้นด้วยนะครับจึงทำให้เกิดพังลงมาได้แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของของคอนโดนะครับที่สร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีหลังจากนี้ก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงรวมถึงจะต้องเร่งแก้ไขว่าจะดำเนินการรื้อถอนออกได้เลยหรือไม่เพื่อจะได้ให้ผู้พักอาศัยนะครับกลับเข้าไปภายในห้องพักภายในวันนี้ส่วนอาคารที่เหลือนะครับคือคอนโดแห่งนี้นะครับมีอีก สิบเอ็ด อาคารก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยฟังเสียงผอ.เขตประเวศครับ
สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ คงจะเป็นเกิดจาก เป็นกันสาดที่มีการอุ้มน้ำมานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะประสานกับ สำนักการโยธาครับ ซึ่งเป็นผู้อนุญาตตั้งแต่แรกนะ
แล้วเบื้องต้นเราจะดำเนินการยังไงจะต้องยกกันสาดตรงนี้ออกเพื่อให้ใช้
ครับเดี๋ยวเรากำลังจะประสานกับสนยนะครับ ในการตรวจสอบในในส่วนที่ว่าลองตรวจสอบสาเหตุว่ามันที่มันทรุดมาในเพราะเหตุอะไรก่อนนะครับจากนั้นเราคงจะต้อง
อืม
ดำเนินการเอาออกอีกทีหนึ่ง
อืม แล้วส่วนตัวของอาคารอื่นๆนะคะเราจะต้องมีการตรวจ
คงคงจะต้องมาการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่มีทุกอาคารนะครับ
ค่ะ
ทั้งกันสาดและก็ทั้งโครงสร้าง ของอาคารด้วยนะครับ
อืม
แล้วในส่วนของผู้พักอาศัยในเบื้องต้นนี้ขณะนี้ก็ยังต้องให้พักข้างนอกก่อนไหมครับท่าน
ครับเดี๋ยววันนี้จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับวันนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับยังไงก็ได้ประสานกับทางนิติแล้วว่าวันนี้เราจะ รีบเข้าดำเนินการให้
คุณผู้ชมครับหนึ่งในผู้พักอาศัยที่บอกว่าเคยแจ้งนิติบุคคลไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่างานจะไปเข้าที่นิติบุคคลคือทางนิติบุคคลเองนะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแต่การตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยมันจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับเครื่องมือเฉพาะทางเนื่องจากดูภายนอกจะไม่พบความผิดปกติแต่หลังจากนี้ในอาคารนะครับที่เหลืออีกสิบเอ็ดอาคารก็จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยด้วยเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็วิศวกรผู้ชำนาญเพื่อไม่ให้เกิดเหตุนี้ซ้ำขึ้นอีกต่อมานะครับรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ ชัยชนะครับอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสทพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นนะครับพบว่ามีความเสียหายเฉพาะบริเวณกันสาดที่มันร่วงลงมานี่แหละครับซึ่งเป็นแผ่นซีเมนต์สำเร็จรูปแบบพรีคลาสนะฮะที่หล่อสำเร็จจากโรงงานเสื่อมสภาพเนื่องจากอายุการใช้งานเนี่ยเป็นเวลานานประกอบกับผู้พักอาศัยครับนำสิ่งของที่มีน้ำหนักเนี่ยไปวางไว้ด้วยบังเอิญคนที่อยู่ชั้นสองฮะมันมีกันสาดเนี่ยยื่นออกมาเหมือนกับว่าฉันได้ที่เพิ่มเอาตู้แอร์ไปวางบ้างนะฮะกระถางต้นไม้ราวตากผ้าก็เลยเหมือนเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับให้กับคิ้วกันสาดนี้แล้วก็บวกกับน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาเป็นเวลานานก็เลยเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้มันพังถล่มลงมาส่วนตัวโครงสร้างของอาคารนะครับก็พบว่ายังแข็งแรงครับแล้วก็ก่อสร้างได้มาตรฐานหากซ่อมแซมบริเวณที่หักลงมาก็สามารถเข้าไปพักอาศัยได้ตามปกติส่วนอาคารข้างเคียงนะครับที่มีกันสาดปูนในลักษณะคล้ายกันอยู่นี้นะครับก็จะมีโอกาสเกิดเหตุคล้ายกันหรือไม่นั้นนะครับทางวสทเองก็บอกว่าจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแต่หากไม่เพิ่มน้ำหนักบนกันสาดย้ำนะฮะไม่เพิ่มน้ำหนักบนกันสาดก็จะไม่ได้รับความเสียหายเพราะว่าในช่วงการก่อสร้างไม่ทราบว่าการยึดติดระหว่างกันสาดกับตัวอาคารนั้นมีความมั่นคงแข็งแรงเพียงใดจึงแนะนำว่าเจ้าของอาคารควรจะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ ความเรื่องของความเสื่อมนะครับความแข็งแรงเนี่ยล่วงหน้าด้วยเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนฟังเสียงอุปนายกวสทครับ
การเสื่อมสภาพของตัวโครงสร้าง การเสื่อมสภาพในที่นี้ก็อาจจะมาจาก สภาพธรรมชาติ สภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะฝนนะน้ำฝนนี่เป็นตัวหลักอยู่เหมือนกันก็คือว่า ตกลงมาแล้วค้างอยู่บนกันสาดถ้าหากว่าระบบเดรนท่อระบายเรามีไม่เพียงพอน้ำไหลลงไม่ทันคือรอระบายอยู่บนอยู่บนกันสาดเนี่ยก็ทำให้กันสาดมีอาการได้บ้างใช่ไหมฮะนานๆเข้าไปยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันต้องมันต้องเกิดอาการอยู่บ้างแล้วนะแล้วในขณะเดียวกันก็คือ เราอาจจะไปเพิ่มภาระ ไปปลูกต้นไม้ให้บ้านเราดูหน้าบ้านเราดูสวยงามอะไรต่างๆพวกนี้มีน้ำหนักกระถางต้นไม้นะหรือว่าวาง อุปกรณ์เครื่องใช้ที่ที่ใช้แล้วที่ที่ไม่ใช้มาวางไว้ข้างหน้าหรืออีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือเรื่องของ condensing unit นะซึ่ง ทุกห้องน่าจะมีหมดเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ต้องมาวางมาวางอยู่บน นะอยู่บนในตัวกันสาดตัวนี้ไอตัว condensing unit นี่เวลาทำงานมันก็มีการสั่น เพราะฉะนั้นไอตัวสั่นมันก็จะเป็นตัวช่วยเขย่าให้ตัวนี้สมมุติว่ามันมีรอยมีความบกพร่องอยู่ตรงรอยต่อนิดหนึ่งเนี่ยน้ำซึมเข้าไปได้ไล่ตัวเขย่านี่มันก็เขย่าทุกวันวันไอตัวรอยมันก็อ้ามากขึ้นมากขึ้น ไอ้น้ำที่ลงเข้าไปสิบปียี่สิบปีมันก็เราก็ไม่ไม่ได้สังเกตว่ามันไปทำลายเหล็กเสริมเป็นสนิมไปมากน้อยขนาด
เห็นไหมครับกันสาดก็คือกันสาดนะครับไม่ใช่ที่วางตู้แอร์คอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่ากระถางต้นไม้ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นได้นะครับจบเรื่องของกันสาดปูนทรุดทีนี้นะครับมาดูความคืบหน้ากรณีหอพักป้าเอี่ยมที่สมุทรสาครกันหน่อยจำได้ไหมครับเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาประมาณกลางๆค่อนๆไปทางปลายเดือนนะครับที่มีหอพักนั้นถล่มลงมานะครับก็คือทรุดตัวแล้วก็เอียงไปด้านหลังนะฮะเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดก็เคยบันทึกภาพจับภาพเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับที่มีผู้ วิ่งหนีออกมาจากภายในหอพัก สะเทือนขวัญมากนะครับเหตุการณ์นี้ครับใครอยู่ข้างในเดี๋ยวขวัญผวาแน่นอนเพราะว่ามันทรุดลงมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับหอพักเอี่ยมเจริญหรือหอพักของป้าเอี่ยมนะครับหอพักสูงสามชั้นมีสามสิบห้องตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครมีนางเยี่ยมคำริมอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของอาคารนะครับเกิดการทรุดตัวลงมาแล้วก็ทำให้อาคารนั้นเอียงนะครับเทไปทางบ่อน้ำด้านหลังนี่เป็นภาพจากมุมสูงนะครับเอาโดรนบินขึ้นก็จะเห็นได้ชัดว่ามันเอียงไปทางหลังพร้อมที่จะหงายท้องเนี่ยตกลงไปหงายหลังตกลงไปในบ่อน้ำเลยนะครับ ต่อมานะครับทางนายวัฒนาแตงมณีครับนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ในฐานะเจ้าพนักงานอบต.พันท้ายนรสิงห์ก็สั่งให้มีการรื้อถอนอาคารหลังดังกล่าวนะครับโดยให้ผู้รับเหมารื้อถอนอาคารแล้วก็ยื่นแสดงแบบการรื้อถอนภายในหกสิบวันเหตุการณ์ที่มันทรุดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปดูอาคารหอพักของป้าเยี่ยมอีกครั้งนะครับซึ่งพบว่าผู้รับเหมานั้นรื้อถอนอาคารนะครับทุบทิ้งหมดแล้วนะครับ อาคารต่างๆเศษปูนก็ลงมากองอยู่กับพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่โครงสร้างภายนอกนะครับที่ประกอบไปด้วยสแตนเลสด้านหน้า อาคารนะครับที่มันมีทั้งสามชั้นกับประตูห้องอีกสามสิบบานเจ้าของหอพักครับป้าเยี่ยมได้นำไปถวายให้กับวัดน่วมกานนท์อำเภอเมืองสมุทรสาครเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ในการปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่อไปอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับป้าเยี่ยมด้วยนะครับแกก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งจำได้ไหมฮะตอนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆแกก็ดูแลลูกบ้านนะครับให้เงินให้เบี้ยเลี้ยงลูกบ้านด้วยทำอาหารให้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้หอพักแกก็ต้องรื้อไปแล้วทั้งนี้นะครับหลังจากที่มีการกำจัดสิ่งวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะต้องเปิดพื้นที่ให้เห็นฐานรากของโครงสร้างด้านล่างดูกันให้ชัดๆนะครับโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักตรวจสอบและควบคุมอาคารสำนักวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบกรมโยธาธิการและผังเมืองก็จะเป็นผู้เข้ามาตรวจสอบฐานรากเพื่อให้เห็นนะครับว่าสาเหตุที่ทรุดตัวที่แท้จริงนั้นคืออะไรนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าที่หอพักป้าเยี่ยมนะครับถล่มลงมาทุบทิ้งเรียบร้อยแล้วสร้างใหม่หรือไม่สร้างใหม่อันนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของอาคารทรุดอาคารถล่มนั้นต่อไปนี้มันอาจจะเป็นภัยใกล้ตัวของเราก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ยเราจะสามารถรับมือหรือว่าพอที่จะหาทางหนีทีไล่ได้อย่างไรบ้างมาดูข้อมูลนี้กันหน่อยนะครับ ข้อมูลนี้นะครับทางด้านอาจารย์นิพนธ์ลาวัลโกวิทนะครับท่านเป็นสถาปนิกและก็ผู้อำนวยการฝ่ายอาคารและสถานที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับเคยได้บอกเอาไว้นะฮะว่าตึกที่มันถล่มเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับเป็นภาษาทางวิชาการหน่อยก็คือว่าอาคารวิบัติเกิดจากการที่ตึกนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับมันถล่มลงมาปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับมักจะเป็นปัจจัยที่มาจากภายในที่มาจากโครงสร้างนะครับที่ออกแบบรวมไปถึงการทำงานของผู้รับเหมาเองนะครับก็อาจจะมีการทำงานที่ผิดพลาดอันนี้เป็นปัจจัยภายในส่วนปัจจัยภายนอกก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวครับซึ่งอันนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากอันนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับทีนี้ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเราจะระวังแล้วก็ป้องกันอย่างไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับ วิธีระวังก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเราต้องตรวจสอบอาคารที่เราอยู่นะครับใครมีบ้านชั้นสองชั้นหรือว่าเป็นอาคาร สามสี่ ชั้นเนี่ยก็ดูก่อนได้นะฮะว่ามีรอยร้าวผนังเนี่ยที่มีผนังตึกเนี่ยมีรอยร้าวไหมเสาเป็นยังไงมีอาการเอียงหรือว่ามีเสียงอาคารลั่นบ้างไหมถ้ามีสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกแล้วว่าอาคารนั้นเริ่มมีปัญหานะครับถัดมานะครับบ้าน หนึ่งถึงสอง ชั้นครับ เสียงที่ แล้วก็เสียงที่อาคารเนี่ยนะครับมันจะลั่นนะถ้าเกิดว่าเป็นบ้าน หนึ่งถึงสอง ชั้นแล้วก็มีเสียงอาคารลั่นอันนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับให้รีบออกจากตัวบ้านทันทีครับอาคารสี่ชั้นขึ้นไปครับทำยังไงหาที่หลบภัยครับหาที่หลบภัยที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็คือจะเป็นที่บริเวณโถงลิฟต์แล้วก็โถงบันได ย้ำนะครับเป็นบริเวณโถงไม่ใช่บริเวณในลิฟต์หรือว่าบริเวณที่จะขึ้นไปในทางบันไดเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับโถงลิฟต์กับโถงบันไดครับการก่อสร้างอาคารส่วนใหญ่แล้วตรงนั้นเนี่ยมักจะใช้เป็นแกนฮะเป็นแกนในการสร้างอาคารตรงนั้นเองในทางวิศวกรรมเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นสถานที่เป็นบริเวณที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงสามารถหลบภัยได้นะครับที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับไม่ควรเข้าไปหลบในลิฟต์หรือว่าบันไดนะครับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วอาจจะหนีไม่ทันนะครับ ถัดมาครับ หาห้องหลบภัยขนาดเล็กอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าห้องเนี่ยยิ่งมีขนาดเล็กเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นนะครับไม่ควรที่จะไปหานะครับห้องหลบภัยที่เป็นห้องขนาดกว้างๆโล่งๆไม่ควรหนีไปตรงนั้นนะครับให้หาห้องเล็กเข้าไว้ห้องเล็กก็จะเป็นห้องพวกงานระบบนะฮะห้องควบคุมไฟอยู่ตรงในของอาคารก็ลองหากันดูนะครับ และถ้าเกิดว่าในกรณีที่ออกจากอาคารไม่ทันครับอันนี้สุดวิสัยจริงๆแล้วนะครับจวนตัวแล้วทำยังไงให้ไปหลบชิดที่บริเวณกำแพงตึกครับเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่อาคารมันถล่มลงมาแล้วฮะแล้วเราติดอยู่ในนั้นเราออกมาไม่ได้เจ้าหน้าที่นะครับกู้ภัยเขาจะสามารถเจาะและไปถึงตัวเราเนี่ยได้ง่ายนะครับที่บริเวณกำแพงลองนึกภาพนะครับถ้าเราเกิดว่าเป็นหลบอยู่ด้านในเนี่ยเจาะเข้าไปก็หายากเจอยากนะครับถัดมานะครับห้ามไปแอบข้างกรอบประตูเสาหรือว่าเพดานเด็ดขาดตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่เปราะบางนะครับไปหลบอยู่ถ้าเกิดว่ามันถล่มลงมาเราอาจจะถูกโครงสร้างทับได้นะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยฮะต้องมีสติแน่นอนครับว่าเอาเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเฉพาะหน้าขึ้นมาจะทำยังไงทุกคนมันก็ต้องตื่นตระหนกตื่นเต้นกันอยู่แล้วแต่เราต้องพยายามเรียกสติเรากลับมาอย่าตระหนกตกใจได้แต่ว่าอย่าตระหนกนะครับกรณีที่เราเนี่ยอยู่ชั้นสูงๆนะครับอยู่ชั้นที่สี่ที่ห้าขึ้นไปนะครับคำเตือนก็คือว่าไม่ควรหนีลงมาชั้นที่ต่ำกว่ายกตัวอย่างชัดๆอย่างเช่นเราอยู่ที่ชั้นห้าแล้วอาคารมันจะถล่มอย่าหนีลงมาชั้นสี่ให้หนีขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนีลงมาชั้นสี่แล้วอาจจะเสี่ยงที่ถูกอาคารเนี่ยถล่มทับได้ควรหนีไปอยู่ที่ชั้นสูงนะครับแล้วก็หากเราอยู่ในชั้นที่ล่างๆลงมาชั้นที่ต่ำๆลงมาหน่อยนะครับอย่างเช่นชั้นหนึ่งชั้นสองอันนี้ไม่ต้องหนีขึ้นข้างบนนะครับให้รีบออกจากอาคารให้เร็วที่สุดในกรณีที่เราอยู่ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นสองนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่นำเอามาเตือนกันนะครับมากกว่าการนำเสนอข่าวแล้วก็จบไปเป็นสิ่งที่ทางห้องข่าว Newtv สิบแปด เองนะครับก็พยายามที่จะสอดแทรกนะครับเป็นสาระเป็นความรู้ที่จะสามารถให้คุณผู้ชมนะครับได้นำไปปรับใช้หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆกับเรานะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับทั้งหมดนี้คือห้องข่าว Newtv สิบแปด ครับที่นำมาฝากกันในช่วงแรกนี้ชัดทุกประเด็นเติมเต็มทุกข่าวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าชมกันต่อกับคุณรุ่นและก็คุณเมย์ช่วงนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ